สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับคลิปนี้ร้านเสื้อลูกไม้ TK กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะในคลิปนี้ค่ะเป็นสินค้าใหม่ที่จะมาแนะนำที่ติ๊กใส่อยู่แบบนี้เลยนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นผ้าใยบวบปักเลื่อมนะคะ ไหล่ยกแขนกระบอกสามส่วนค่ะ มีทั้งหมด ห้า สี ห้า ไซส์ด้วยกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของเสื้อแต่ละสีแต่ละไซส์นะคะ เรามาดูช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ เช่นเคยค่ะ เพจ Facebook และ YouTube นะคะ เสื้อลูกไม้ TK ส่วนใครจะโทรมาสอบถามสั่งซื้อก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด แปด สี่ หก ห้า เก้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ด้วยนะคะ แล้วทางร้านจะส่งลิงก์ ไลน์ แอดซึ่งเป็นไลน์กลุ่มของทางร้านให้อีกทีค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากจะแอดไลน์เข้ามาเองนะคะ ก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดค่ะ at L O O K M A I T K นะคะ แคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อติ๊กมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเสื้อแต่ละสีกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เสื้อสีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะ ที่ติ๊กใส่อยู่นะคะ สวยๆเลย คอจะเป็นคอกลมนะคะ ก็ประดับด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ซับในนะคะ แบบนี้ก็คือจะไม่โป๊นะคะ ก็คือซับในเป็นผ้าลูกไม้ทั้งตัว ซับในทั้งตัวนะคะ แต่ช่วงด้านหน้าก็จะซับในช่วงครึ่งบนลงมานะคะ แต่ว่าคือเยอะกว่าครึ่งบนหน่อยนะคะ คือไม่ไม่โป๊เลยนะคะ แล้วก็เป็นไหล่ยกแขนกระบอกสามส่วนนะคะ ก็คือเลยข้อศอกมานิดนึงนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เป็นซิปซ่อน ด้านด้านหลังจะเป็นซิปซ่อนนะคะ สวมใส่ง่าย สวมใส่สบายนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด ห้า ไซส์ด้วยกัน ตั้งแต่ไซส์อก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนไซส์อก สี่สิบสี่ สี่สิบหก ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ อ่า แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะค่ะ สีที่สองค่ะ จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ก็คือจะอ่อนลงมาเล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับสีกลีบบัวเมื่อสักครู่ค่ะ ก็จะเป็นลายดอกไม้เล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะไปออกงานบุญงานมงคล งานเลี้ยง งานพิธีต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ติ๊กจะให้เทียบกับสีชมพูกลีบบัวนะคะ สีอันนี้ตัวนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายผ้านะคะ จะเป็นปักเลื่อมเล็กน้อยนะคะ สวมใส่สบายมากๆเลยที่ติ๊กใส่อยู่นี้ก็คือจะไม่คันเลย แล้วก็ตรงคอนะคะ เขาจะมีซับในด้านหน้าให้อย่างดีเลยนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ เป็นลูกไม้ทั้งตัว แล้วก็ซับในอย่างดีนั่นเองนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ ให้เทียบกัน มีสีชมพูกลีบบัวนะคะ สีที่สองจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบอ่อนลงมาหน่อยก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันค่ะ ค่ะ สีต่อไปจะเป็นสีที่สามนะคะ ที่ติ๊กใส่อยู่นี้เลย เรียกว่าสีนูดนะคะ หรือสีเนื้อนั่นเองนะคะ ก็จะซอฟต์ๆลงมาหน่อยนะคะ ก็คือมีตั้งแต่กลีบบัว ชมพูอ่อน แล้วก็สีที่สามจะเป็นสีนูด แต่ว่าสีนูดนี้ก็คือจะออกโทนชมพูเช่นกันนะคะ ก็คือเป็นนูด นูดอมชมพูนั่นเองค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะ ไซส์อก สามสิบแปดถึงสี่สิบสองนะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ ส่วนไซส์อก สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบ ปักเลื่อม ไหล่ยกนะคะ แขนกระบอก สามส่วนแบบนี้นะคะ ปลายด้านชายด้านล่างเป็นชายระบายสวยๆเลยนะคะ ความยาวยาวประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็สวมใส่สบายมากๆเลยนะคะ ก็คือไม่คันนะคะ ที่ติ๊กใส่อยู่นี้ก็คือ สวยแล้วก็สบายเป็นลูกไม้เกรดพรีเมียมเลย เดี๋ยวเราไปดูสีที่สี่กันค่ะ ค่ะ และสีที่สี่ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ขาวออฟไวท์นั่นเองนะคะ เป็นขาวนวลๆนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันเช่นเคยนะคะ ก็คือสีขาวเราก็รู้อยู่แล้วเป็นสีมาตรฐานของทุกบ้านต้องมีนะคะ ก็คือจะใส่ร่วมกับผ้าถุง แล้วก็กางเกง กระโปรง เป็นสีไหนลายไหนก็ได้นะคะ เข้าได้หมดเลยนะคะ กับเสื้อลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันค่ะ ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ สีที่ห้าเป็นสีเหลืองทองนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ติ๊กที่ติ๊กใส่ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ก็คือช่วงคอประดับสวยๆนะคะ แล้วก็มีเล่นระดับก็คือจะทำให้มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาเราใส่เราก็ถ่ายรูปนะคะ ก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็ไหล่ยกนะคะ เป็นจีบไหล่ยกเล็กน้อย ลงมาก็เป็นแขนกระบอกสามส่วนนะคะ เลยข้อศอกมานิดหน่อยนั่นเอง ความยาวก็กำลังพอดีเลย สีนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ ว่ามีสีอะไรแล้วก็เป็น สวยงามแบบไหนบ้างนะคะ ก็คือ สีแรกนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ ติ๊กภาพให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นสี ชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนก็จะซอฟต์ลงมาเล็กน้อยนะคะอ่า อย่างนี้เองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบอ่าเรียบร้อยหน่อยนะคะแล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นสีนูดสีนูดหรือสีเนื้อนะคะท่านใดยังไม่มีต้องรีบหาเลยนะคะว่าอ่า เอ่อมันจะคล้ายๆกับชมพูอ่อนนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ในโทนชมพูนั่นเองนะคะเป็นนูดชมพูนะคะอ่าถัดไปนะคะจะเป็นสี ขาวนะคะสีขาวที่ทุกบ้านต้องมีนะคะก็คือขาว off-white นะคะขาวนวลๆใส่ได้ทุกงานเลยนะคะค่ะแล้วก็สีสุดท้ายที่ติ๊กใส่อยู่นี้เลยนะคะสีเหลืองทองนั่นเองอ่า ค่ะเป็นเสื้อลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมนะคะ ไหล่ยกแขนกระบอกสามส่วนอย่างนี้เลยนะคะคอกลมค่ะแล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่อกสามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองนะคะแปดร้อยห้าสิบ บาทส่วนไซส์อก สี่สิบสี่ สี่สิบหกนะคะราคาจะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยส่วนลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะทางร้านก็ต้องขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะที่ปุ่มสีแดงๆติดตามนะคะเพื่อที่จะ เปิดการแจ้งเตือนนะคะถ้าทำไม่ถูกทำไม่เป็นให้ญาติญาตินะคะลูกหลานทำให้ก็ได้นะคะเวลาที่ทางร้านมีสินค้าหรือมีคลิปใหม่ๆนะคะลูกค้าจะได้ทราบก่อนใครเพราะมันจะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาได้เลยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะส่วนเรื่องค่าส่งนะคะค่าส่งของทางร้านถ้าโอนชำระนะคะค่าส่งตัวละห้าสิบบาท ถ้าใครสั่งสองตัวขึ้นไปนะคะโอนชำระก็จะไม่คิดค่าส่งเลยส่วนลูกค้าท่านใดที่สะดวกให้เก็บเงินปลายทางนะคะค่าส่งจะอยู่ที่แปดสิบบาทลูกค้าสั่งกี่ตัวก็ค่าส่งแปดสิบบาทนั่นเองนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ